ประทับใจค่ะแล้วก็พอใจสมกับที่ได้เลือกบริษัทนี้จ้ะ ชื่อนางณัฐฐาพรสุวรรณหารค่ะ อาชีพรับราชการค่ะสร้างอยู่อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ ต้องการบ้านสองชั้นค่ะสี่ห้องนอนสามห้องน้ำค่ะ ในเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานงบประมาณบ่เกินสองล้านเจ็ดค่ะกลับไปเบิ่งบ้านที่เขาเจ้าสร้างหลายๆบริษัทเปรียบเทียบกันนะคะก็รู้สึกว่าบริษัทนี้เฮ็ดให้แม่ถูกใจนะคะรู้สึกว่าการก่อสร้างสิถูกใจก็ทุกบริษัทค่ะตอนไปหาเลือกเบิ่งเนาะค่ะมันดูเด่นเป็นเด่นก็บริษัทอื่นที่เฮ็ดแม่ค่ะแม่ก็ใส่คำบ่ถูกขี่รถหาเบิ่งบ้านหลังใดเขาเจ้าเฮ็ดงามแม่ก็เข้าไปสอบถามเพิ่นบัดนี้มันก็มีบริษัทกู๊ดโฮมนี่ล่ะแม่ก็เลยลองเข้าไปเข้าไปบริษัทค่ะตอนไปติดต่อเพิ่นก็บริการดีค่ะเพิ่นก็แนะนำอธิบายเข้าใจดีค่ะชัดเจนแล้วก็เว้ามีความเป็นกันเองกับลูกค้าค่ะค่ะก็อยากให้ผู้ที่กำลังเอ่อเล็งๆหาบริษัทเนาะค่ะที่ที่อยากสร้างบ้านอยากให้เลือกบริษัทกู๊ดโฮมค่ะเพิ่นบริการดีค่ะมีช่างที่ชำนาญงานเนาะค่ะในทุกๆงานเอาช่างที่มีฝีมือแล้วก็มีคุณภาพมาเฮ็ด